หลานซีข้าขอโทษ ผู้หญิงคนนี้ช่างมีเสน่ห์เหลือล้ำ ไม่แปลกใจเลยที่หวังเย่ว์จะทำตัวเสียสติเช่นนั้น ในที่สุดนางก็สงบลงสักที สี่วันต่อมา ในที่สุดข้าก็ได้กุญแจประตูค่ายกลเชื่อมมิติดอกที่เจ็ดมา ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะปล่อยหลานซีไว้แบบนั้น ข้าไม่ได้ชอบนาง สิ่งที่ข้าพอจะทำได้ก็มีเพียงเท่านั้น ฮ่าฮ่าฉู่เฟิงเจ้ารีบเอากุญแจอีกหกดอกออกมาเร็วเข้า เอิมเข้าใจแล้ว ในการเปิดช่องว่างของค่ายกลเชื่อมมิตินั้น เจ้าจะต้องให้บุคคลอื่นเป็นคนเปิดประตู ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปที่เมืองโบราณพันปีกันก่อนเถอะ เอิม พี่ใหญ่ฉู่เฟิงท่านกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง น้องอู่ชางรับนี่ไว้ หลังจากที่ข้าปลดผนึกช่องว่างค่ายกลเชื่อมมิติแห่งที่แปด ประตูจะปรากฏขึ้นภายในเมืองโบราณนี้ เจ้าต้องใช้กุญแจนี่ในการเปิดประตูเข้าไป หลังจากที่เปิดประตูแล้วถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆก็ห้ามเข้าไปเป็นอันขาด รอจนกว่าข้าจะกลับมาเพราะไม่รู้ว่าสถานที่นั้นมีอันตรายอะไรอยู่บ้าง พี่ใหญ่ฉู่เฟิงข้าเข้าใจแล้ว ฉู่เฟิงระวังตัวด้วยนะ เอิมข้าจะระวังตัวไว้ ไปกันเถอะ พวกเราไปยืนอยู่บนยอดสูงสุดตรงนั้นกัน เอ่อ เกิดอะไรขึ้น น้องอู่ชางเปิดประตูเร็วเข้า เข้าใจแล้ว เปิดแล้วนะ เหอ ทำไมที่นี่ถึงมีประตูล่ะ?